นั่งเล่นไม่ได้เลยเนี่ยโอ๊ยปวด
พี่อาจจะแบบผิดท่าไง
เออ
เป็นแบบวิ่งผิดท่าแล้วก็ดันแบบ ตกมาทีนึงแล้วแบบมันจะเจ็บต้องรอแบบ
เออตอนนี้นั่งไม่ได้เลยต้องนอนเล่นเลย
ถ้าผมทำไมจะเป็นคนแบบตรงข้างล่างเลยนะไม่เคยเป็นข้างล่าง
อยู่ก็มาแย่งเล่นตัวเล็กเฉย คือพี่กำลังจะหาทนายอ่ะเมื่อกี้แต่มันหาไม่ทันอ่ะหมดเวลาก่อนอ่ะทนายมันอยู่ไหนวะ
พี่เรียงตามอะไรอะเรียงตามไอ้นี่ป่ะ แอบป่ะ
คืออะไรครับ
มันจะมีเวลาผมเล่นตัวละครมันจะมีเรื่องได้ว่าจะเรียงตามแบบ
ไม่ทำ
เรียกว่าเรียงตามอะไร
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
อ๋อถ้าเรียงเหมือนเดิมมันก็ทนายก็อยู่แรกๆเลยตัวแรกเลยมั้ง
ว่าทำไมพี่หาไม่เจอพี่เปิดไปหน้านี้หน้านี้หาไม่เจอหาไม่เจอ
เพราะว่า โซนบีเนี่ยก็จะมีหมอมีโจรมีทนายมีไอตัว ทางเก้าอี้อะที่มันอยู่สี่ตัวแรก
โอ้โห
เรียงไปเรื่อยๆ
หาจนแบบงงอ่ะเอ้ยแม่งอยู่หน้าไหนวะจนหมดเวลา โอ้ย
กันแล้ว
อยู่บ้านเล็กครับ ไอตัวล้อครับตัวล้อระวังครับ
สจัน
เมื่อกี้เหมือนอยู่
อยู่แถวนี้
ไหนวะไปไหนแล้ววะ
โอ้
โอ้ปูเอ้ย
เอาไปเอาปูอีก
โดนอย่างรวดเร็ว
ปุ๊บกดรายการแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านอ่ะ โอ้โหปลดล็อก skill แล้ว ปูห้ามโดนแล้วนะกดรายการแล้วโดน10 ทีก็ ตัวมันกดปุ่ม
โอ้ย มันทับไม้ไม่ได้
ใต้ดินอยู่ในนี้นะใต้ดินอยู่ในนี้นะไอ้ตัวนี้ไม่ต้องพับไม้หรอกเปลืองไม้
อืม พับไม้มันก็ทะลุได้อยู่แล้วอะ
ลงวีปะเนี่ย
หาย
มันไม่
อ๋อไม่ลงไม่ลง
ไอ้นี่ดิมันไม่เฝ้าดิ
เห็นคาวบอย โอ้โหเห็นมิกด้วยตัวใกล้สุดด้วย
วิ่งไปหาพริกแล้ว
มันไม่น่าวิ่งหรอกมันน่าจะไปแค่มากวนเฉยๆอะ
เอามิกไม่ได้อ่ะเพราะมิกอยู่ตรงหน้าต่าง
โอ้ย
อ้าว
ปิงอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยทำไมมันเหมือนกระตุกกระตุกวะ ไปไป
เว้ย
โอ้ยปูเว้ย
โดนกับดัก อะไรลูกเป็ดด้วย
โอ้โหแล้วมาตายตรงนี้ด้วย ตรงไหนไม่ตายมาตายตรงนี้
ยอมแพ้เลยแล้วกัน
โอ้ยมาตายตรงหน้าพี่เลย
ไม่ได้มองพี่
คู่รายการหมดแล้วเหรอ
แล้ว
ทำไมมันหมดไวอ่ะ
ก็ตอนพื้นแล้วก็ตอนคู่กับเก้าอี้
อ๋อแล้วไปโดนเข็มใช่ไหม
ใช่
ปูเตรียมวิ่งปูเตรียมวิ่ง
ไม่น่าทันนะเออทันทันไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็วิ่งวนๆอยู่ข้างบนอ่ะ มันเอาปูอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวพี่ดึงนะมิก
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
มันวิ่งช้าจังวะ
ดึงเลยดึงแล้วฮิวเลยนะ
เครื่องตรงหน้าโดมจะเสร็จแล้วเครื่องในโดมก็จะเสร็จแล้วนะ
ใช่ใช่ ผมไปซ้ำเครื่องในโดม
เดี๋ยวพี่ขอไปขุดบัตรก่อนแล้วกัน โอ้มันเห็นพี่ด้วย เยี่ยม
ว้า
โดนเลยใช่ไหม
อืม
ยังจะมาตายแถวนี้อีก มันจะเห็นใครวะเนี่ย
ไม่ได้อะ
อุ้ยสวย
อ้าวหลุดหลุด
บิ๊กช่วยด้วย
วิ่งมาทางนี้ดิวิ่งมาทางนู้นมันจะดึงถึงได้ไงอ่ะ
เหลือเครื่องในโดมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไปซ้ำ
เฮ้ย
อ้าวดึงไม่ได้
มิก
รอมาอีกรอบมาอีกรอบอ้าวมันไปแล้วเนี่ยมันไปแล้ว มาฮิวก่อนมา ตรงนี้มีลูกกระตาอยู่มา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 
เหลือเครื่องมิกนะ
ปกติมันต้องดึงได้ดิ
เหลือเครื่องมิก
60 60
เอฟบอกไปเดี๋ยวพี่ไปซ้ำเครื่องให้เอฟ
อยู่กับ
อ้าวอยู่กับเอฟ
เดี๋ยวต้องไปลองใหม่แล้วทำไมดึงผ่านเก้าอี้มันติดได้ไงหรือว่ามันต้องยืนห้ามชิดหน้าต่าง
โอ้โหปีไม้เลยว่า
เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนนะ
พี่กำลังอยู่พระแม่นะ
ไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้มันเจอพี่ไง พี่พยายามฉีกออกมาให้ไกลที่สุด
เครื่องอยู่ไหน
แม่
จุดแล้วนะพรุ่งนี้
เครื่องอยู่พระแม่
เออจริงๆแบบยังไม่น่าจุดเลย เลยรู้เลยตั้งแต่เครื่องไหน
ให้ไปช่วยอ่ะนี่แกไปช่วย
เดี๋ยววิ่งไปช่วย มันน่าจะไปที่เครื่อง
โอ้47เอง47เองระวังเอ๊ะมันไปแล้วไปแล้วเอฟมันไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหรู้อีกนะรู้อีก
ไปอะไรเราอยู่บนต้นเรือ
อยู่ต้นเรืออะไรครับมันตีคาร์บอยอยู่
เออต้นเรืออะไรอ่ะ
ดูแมปหน่อย
ทำไมพี่วิ่งไปหาใคร
จุดได้ยัง
เตรียมแล้ว
เตรียมจุดเลย
จุดเลยป่ะ
จุดกระโดดเลยดิครับ
ทำไมพี่ถึงจุดตอนนั้นอ่ะ
ก็พี่บอกให้จุดตอนนั้นน่ะ
มันระเบิด
ไม่ไปถึงเออนั่นแหละทำไมพี่ดิบอกให้จุดตอนนั้นเนี่ย
ทีนึงก็มันจะตีพี่มันไม่ตีมันระเบิด
ไปก่อนนะเห็น
มันอยู่กับพี่นะมันอยู่กับพี่
ไม่ได้อ่ะ
มาเลยมาเลย
เพราะมันเห็นมันมีหูมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย มิกวิ่งมาทางเดียวกันด้วยเดี๋ยวประเด็น
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันน่าจะเฝ้ามันน่าจะเฝ้ายังไงต้องเอาพี่ดิบให้ตายก่อนคนหนึ่ง
เออมันมีหูมิกอะเมื่อกี้เนี่ย
จริงเมื่อกี้จะดึงให้แล้วแต่ว่าดันมีกับดักอยู่ เปิดยัง
เปิดแล้ว
มันไม่มีตาแดงมั้ง ทำไมวันนี้มัน
มา
มันติดติดวะ
ใช่พี่รู้สึกว่ามันช้าๆไงชอบคนอะ
มันหนืดแบบ
เออ
แบบ
มันหนืด
แปลกๆอะ
ทำไมมันไม่ออกมาคุยกับใคร
ต้องลองนะ
ใช่